นะครับวันนี้เขาจะคุยสนทนาสดครับกับแขกรับเชิญของเราสองท่านด้วยกันครับมาซอยวิเคราะห์สนามเลือกตั้งทั้งประเทศรวมถึงภาคอีสาน และเจาะไปที่อุบลราชธานีกันนำนะครับแขกรับเชิญของเราสองท่านด้วยกันนะครับตอนท่านแรกครับ ดร.ประเทือง ม่วงอ่อนครับอาจารย์ประจำสาขารัฐประศาสนศาสตร์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีครับอีกหนึ่งท่านครับอาจารย์ดร.เพียงกมลมานารัตน์ครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีอยู่ในห้องส่งกับเราฮะสวัสดีครับอาจารย์ของสั้นครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เจอกันอีกเช่นเคย
ครับ
ช่วงก่อนหน้านี้เราวิเคราะห์ก่อนเลือกตั้ง ตอนนี้ผลเลือกตั้งออกแล้วนะอาจารย์
ใช่
เรา
ใช่ครับ
ค่ะ
สามารถที่จะพูด นำเสนอผลโพลและก็ผลสำรวจกันได้จริงๆผลที่ออกมา ตอนนี้ประมาณ 95% แล้วอาจารย์
ครับ
ประเทืองครับผลสำรวจออกมากับการที่ไปทำวิจัยเป็นทิศทางไปในแนวโน้มเดียวกันไหมอาจารย์
ก็ในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะครับในการเลือกตั้งเมื่อวานเนี่ยนะครับก็ มันมีปรากฏการณ์ที่สำคัญนะครับหลายประการนะครับประการแรกก็คือปรากฏการณ์เรื่องของการขยายตัวนะครับของพรรคก้าวไกล นะครับแล้วก็ปรากฏการณ์ที่2นะครับเป็นเรื่องของ ปรากฏการณ์เรื่องที่พรรคการเมืองเก่าๆนะครับหรือว่ากลุ่มการเมืองเก่าๆเนี่ยนะครับจะถูกลดบทบาทลดพื้นที่นะครับน้อยลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ปรากฏการณ์ที่3นะครับผมมองในเรื่องของ การผูกขาด ของ กลุ่มตระกูลทางการเมืองหรือว่าบ้านใหญ่เนี่ยนะครับในอนาคตเนี่ยนะครับจะถูกลดความสำคัญลงเรื่อยๆหรือว่าจะสามารถผูกขาดได้ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้คือปรากฏการณ์สำคัญ3อย่างนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับเริ่มที่ประเด็นแรกเลยนะครับ ในการเลือกตั้งเมื่อวานเนี่ยนะครับผมมองถึงปรากฏการณ์ของในพื้นที่ภาคอีสานตอนใต้นะครับประกอบด้วยจังหวัดอุบลแล้วก็จังหวัดศรีสะเกษนะครับที่ได้ไป ลงพื้นที่เก็บข้อมูลมานะครับก็ พบว่าเหตุปรากฏการณ์สำคัญอย่างแรกเลยนะครับก็คือปรากฏการณ์ในเรื่องของกระแสการขยายตัวนะครับของ กลุ่มพรรคก้าวไกล นะครับในจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งในการเลือกตั้งเมื่อวานนี้นะครับมันสะท้อนให้เห็นนะครับว่า กระแสของพรรค กลุ่มก้าวไกลนะครับหรือว่าเป็นพรรคที่กลุ่ม New Voter นะครับให้การสนับสนุนเป็นสำคัญเนี่ยนะครับก็จะมีข้อค้นพบว่า จากระดับคะแนนเนี่ยนะครับก็พบว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะครับพรรคก้าวไกลนะครับไม่ได้รับการสนับสนุนจากกลุ่ม New Voter เพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันรวมถึงกลุ่มเจนอื่นด้วยนะครับมันรวมถึงกลุ่ม คนวัยกลางคนนะครับแล้วก็รวมถึงกลุ่มผู้สูงอายุนะครับในบางพื้นที่ด้วยนะครับฉะนั้น สามารถสรุปได้นะครับว่ากระแสของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับมันขยายอาณาเขตนะครับครอบคลุมถึงทุกกลุ่มวัยนะครับไม่ใช่แค่กลุ่ม New Voter อย่างเดียวนะครับ โดยเฉพาะในของอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับ ในการเลือกตั้งนะครับเมื่อวันที่ 24 มีนาปี 62 เนี่ยนะครับปรากฏว่า คุณบัณฑิตวิลามาศนะครับซึ่งในปี 62 เนี่ยนะครับสังกัดพรรคอนาคตใหม่
ครับ
นะครับก็ปรากฏว่าคุณบัณฑิตวิลามาศเนี่ยนะครับได้คะแนนประมาณ 26,000 คะแนน นะครับได้อันดับ3นะครับแต่ว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย นะครับ คุณวิสรุตนะครับได้คะแนนนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับจากเดิมเนี่ยปี 62 นะครับได้อันดับ3นะครับแต่ว่าปีนี้นะครับเปลี่ยนมาเป็นพรรคก้าวไกลนะครับพรรคก้าวไกลนะครับสามารถที่จะทำคะแนนนะครับขึ้นมาสูสีกับผู้ชนะ นะครับสามารถทำคะแนนสูสีนะครับกับคุณวรสิทธิ์กันตินันนะครับได้อย่างสูสีนะครับและฐานคะแนนเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นนะครับ เฉพาะในเขต1นะครับฐานคะแนนนะครับ จากเดิมเนี่ยนะครับอนาคตใหม่ได้คะแนนประมาณ 26,000 คะแนนนะครับก็เพิ่มขึ้นเป็น 31,000 กว่าคะแนนนะครับนั่นแสดงว่าฐานคะแนนนะครับของ กลุ่มพรรคก้าวไกลนะครับมันขยายตัวขึ้นอย่างชัดเจนนะครับอันนี้คือในเขตที่1นะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยนะครับมารวมถึงเขตอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นเขตอำเภอวารินชำราบนะครับซึ่งในการเลือกตั้งปี 62 เนี่ยนะครับพรรคอนาคตใหม่นะครับได้อันดับ3นะครับได้ประมาณ 17,000 คะแนน นะครับแต่ว่า ในการเลือกตั้งปี 66 เนี่ยในการเลือกตั้งปีเมื่อวานเนี่ยนะครับปรากฏว่า พรรคก้าวไกลนะครับขยาย นะครับ จากอันดับ3นะครับปี 62 ได้อันดับ3นะครับได้ประมาณ 17,000 คะแนนนะครับก็ขยายมาเป็นเท่าตัวเลยนะครับขยายจาก 17,000 คะแนนนะครับเป็น 31,000 กว่าคะแนนนะครับนั่นแสดงว่า พรรคก้าวไกลนะครับได้ขยายพื้นที่นะครับได้ขยายฐานนิยมนะครับเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัวนะครับในเขตอำเภอวารินชำราบนะครับรวมทั้ง ในเขตพื้นที่อื่นๆด้วยนะครับอันนี้คือข้อค้นพบนะครับประการแรกนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยนะครับ ในกรณีของจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็เพราะว่าจังหวัดศรีสะเกษเองนะครับโดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษในเขตเลือกตั้งเขตที่7นะครับ เขตที่7นะครับก็จะประกอบด้วยอำเภอปรางกู่นะครับอำเภอพายุอำเภอวังหิน นะครับซึ่งลักษณะสังคมนะครับของเขต7ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะครับส่วนใหญ่ก็จะประกอบ อาชีพเกษตรกรนะครับก็จะมีการ พูดในหลายภาษานะครับมีภาษาเขมรเยอลาวนะครับก็ปรากฏว่าพรรคก้าวไกลนะครับก็สามารถที่จะเจาะพื้นที่ นะครับสามารถที่จะขยาย อาณาเขตนะครับอยู่ในเขต7ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่า จะแพ้เป็นอันดับ2แต่ว่าก็สามารถที่จะ สะสมคะแนนนะครับจนสามารถที่จะได้ในอันดับ2นะครับในจังหวัดศรีสะเกษเขตที่7นะครับรวมทั้งเขตอื่นๆด้วยนะครับอันนี้คือประเด็นแรกนะครับ
ครับครับผมขออนุญาตมาที่ท่านอาจารย์เพียงกมลกันสักนิดหนึ่งครับอาจารย์ครับ ภาพรวม เมื่อวานนี้จากที่เราวิเคราะห์กันนะอาจารย์ว่าทิศทางบริบทของการเลือกตั้งในปี 66 เองเนี่ยทิศทางบริบทพฤติการต่างๆมันจะเปลี่ยนไปจากคราวที่เดิมและเหมือนตั้งก่อนที่เราเคยเห็นมา
ใช่
66 ที่เกิดขึ้นและโดยตัวเลขที่ออกมาจากการนับคะแนนในมุมมองอาจารย์เห็นประเด็นนี้ยังไงบ้างอาจารย์
ก็ประเด็นนี้ที่น่าสำคัญที่น่าสนใจนะคะก็คือเกือบทุกเขตเลยค่ะในเขตอีสานล่างนะคะโดยเฉลี่ยก็คือมีประชาชนมาใช้สิทธิ์ 70% up
ครับ
นะคะแต่ว่าจะ 70 เท่าไหร่เนี่ยอันนั้นก็แต่ละพื้นที่นะคะแต่ว่าภาพรวมๆเนี่ยคือ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าประชาชนเนี่ยให้ความสนใจมากนะคะแล้วภาพอีกภาพหนึ่งที่น่าสนใจก็คือทุกทีเนี่ย เวลาปิดหีบเนี่ยนะคะก็จะมีคณะมีกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนับกันเองแต่คราวนี้ปรากฏการณ์ที่ทำให้เห็นนะคะ
ครับ
ทั้งที่พื้นที่ชนบทนะคะเมื่อวานไปลงพื้นที่มาก็ทั้งพื้นที่ชนบทพื้นที่ในเมืองของทั้งอุบลทั้งศรีสะเกษมีประชาชนค่ะไป นับคะแนนค่ะเป็นผู้สังเกตการนับคะแนนแทบทุกเขตค่ะไม่ว่าจะเป็นเขตเมืองหรือเขตชนบทอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่มันน่าจะ ให้เราเห็นว่าเฮ้ย แสดงว่าประชาชนเนี่ยเขาเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นพยายามรักษาปกป้องเสียงของเขาให้มากขึ้นนะคะนั้นก็เป็นภาพรวมที่น่าสนใจส่วนของกกต.นะคะ ก็ถือว่ากกต.ก็ทำหน้าที่ได้ดีกว่า การเลือกตั้งล่วงหน้านะคะเพราะว่ามีการอำนวยความสะดวกมีการติดป้ายอะไรทุกอย่างชัดเจนค่ะ ก็ถือว่าอันนี้เป็นทิศทางที่น่าสนใจแล้วก็ อย่างที่เราเห็นค่ะ ในหลายๆเขตที่มีความผิดปกติประชาชนเป็นคนรายงานค่ะอย่างเขต ที่กรุงเทพเนี่ยก็รอกันถึงตี 3 ตี 4หรือแม้กระทั่ง ทางใต้ก็มีความผิดปกติหรือว่าที่อื่นก็ตามถ้ามีความผิดปกติเล็กน้อยๆเนี่ยประชาชนก็จะรายงาน ทั้งในผ่านกระบวนช่องทางที่เป็นทางการหรือว่าสื่อ โซเชียลมีเดียของตัวเองนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมของการเลือกตั้งที่ถือว่าน่าสนใจมากค่ะ
ถือว่าบรรยากาศการเลือกตั้งครั้งนี้เองเนี่ยเป็นสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงและก็จับตามองเหมือนเปลี่ยนสูตรทางการคำนวณเยอะเลยนะอาจารย์
ใช่ค่ะ
คือบางส่วนเองเนี่ยบางคนคิด บางคนส่วนใหญ่ประชาชนคิดแหละว่าทิศทางน่าจะเป็นประมาณนี้แต่ไม่กล้าคิดจะถึงว่า มันจะเปลี่ยนไปถึงขนาดนี้นะไม่เกินคาดใช่ไหมอาจารย์ที่ภูมิใจไทยที่เขาสามารถดึงที่นั่งกลับมาได้เหมือนเดิมที่บุรีรัมย์
ใช่
น่าจะไม่เกินคาดนะอาจารย์
ถ้าเป็นในเขตพื้นที่ของบุรีรัมย์นะครับผมมองว่าไม่เกินคาดนะครับเพราะว่าเป็นเขตดั้งเดิมของภูมิใจไทยอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับผมอ่ะมาติดตามประเด็นหนึ่งที่เราคุยกันก่อนหน้านี้เราบอกว่ารู้สึกว่า ในส่วนของการเลือกสสแบบแบ่งเขตแน่นอนว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นพรรคเดิมที่ชิงเก้าอี้กันได้อาจจะมีเปลี่ยนบ้างเนื่องจากมีการย้ายพรรคหรือจะเป็นการชูนโยบายหรือบุคคลอาจจะเด่นขึ้นมาในพื้นที่นั้นๆแต่สิ่งที่น่าจับตามองคือพรรคที่เป็นรายคนที่สสแบบรายคนกับเป็นปาร์ตี้ลิสต์ แตกต่างกันแทบจะสิ้นเชิงนะอาจารย์มุมมองในประเด็นของทางนักวิชาการมองเรื่องนี้ยังไงอาจารย์
ผมมองว่า ปัจจุบันเนี่ยนะครับการเมืองมันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับโดยเฉพาะ การเปลี่ยนแปลงระหว่างพรรคกลุ่มพรรคอนุรักษ์นิยมกับกลุ่มพรรคประชาธิปไตยนะครับโดยผมมองว่า ในปัจจุบันเนี่ยนะครับในการเลือกตั้งรอบนี้เนี่ยนะครับ กลุ่มพรรคอนุรักษ์นิยมนะครับอย่างเช่นพรรคพลังประชารัฐหรือว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับมันจะถูกลดบทบาทหรือว่าลดพื้นที่ลงเรื่อยๆ นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับพรรคฝ่ายประชาธิปไตยนะครับอย่างเช่นพรรคก้าวไกลนะครับจะ ได้รับความนิยมนะครับมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยผมมีข้อมูลเนี่ยนะครับว่า ในปี 62 เนี่ยนะครับพรรคอนาคตใหม่เนี่ยนะครับได้จำนวนสสเนี่ยนะครับ81 คน นะครับได้คะแนนเสียงเนี่ยประมาณ6,300,000 คน นะครับคิดเป็นประมาณ 17.80% นะครับส่วนปีนี้นะครับปี 66 เลือกตั้งเมื่อวานเนี่ยนะครับจำนวนฐานนิยมนะครับของอนาคตใหม่นะครับขยายตัวหรือว่าเพิ่มขึ้นประมาณ1เท่านะครับโดยเพิ่มขึ้นจากปี 62 เนี่ย นะครับ ปี 62 เนี่ยมีประชาชนเลือกประมาณสัก6,300,000 คนนะครับเมื่อวานนะครับปีนี้ นะครับมีประชาชนเลือกพรรคก้าวไกลนะครับประมาณ14 กว่าล้านคนนะครับนั่นแสดงว่าขยายตัวหรือว่าเพิ่มขึ้นจากปี 62 เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ 35% นะครับปี 62 ได้ 17% นะครับเมื่อวานนะครับได้ 35% นะครับเรามองเป็นเลขกลมๆคือขยายตัวประมาณ1เท่าตัวเลยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับพรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยนะครับก็จะถูกลดบทบาทหรือว่าได้รับความนิยมน้อยลงเรื่อยๆนะครับเห็นได้จากจำนวนสสนะครับของพรรคพลังประชารัฐนะครับหรือว่าจำนวนสสของพรรคประชาธิปัตย์นะครับที่จะถูกลดจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้คือ ทิศทางการเปลี่ยนแปลงนะครับ ผมมีข้อมูลสำคัญนะครับว่า เมื่อวานเนี่ยนะครับมี จังหวัดศรีสะเกษนะครับมีเขตที่1นะครับก็ มีกรณีที่น่าสนใจมากนะครับเขตที่1นะครับเดิมนะครับในการเลือกตั้งรอบที่แล้วเนี่ยนะครับจะเป็น พื้นที่ของคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะครับก็สามารถชนะนะครับคุณธเนศเครือรัตน์นะครับจากพรรคเพื่อไทยนะครับแต่ว่าในการเลือกตั้งเมื่อวานเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า คุณธเนศเครือรัตน์เนี่ยนะครับสามารถที่จะ ชนะการเลือกตั้งกลับคืนมาได้นะครับโดย คุณธเนศเครือรัตน์เนี่ยนะครับสามารถจะชนะการเลือกตั้งนะครับ คุณสิริพงษ์นะครับโดยมีคะแนนห่างถึงประมาณ 6,500 คะแนนนะครับอันนี้คือปรากฏการณ์นะครับที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคอีสานตอนใต้นะครับ
ครับผมอาจารย์เพียงกมลครับผมมองประเด็นนี้ยังไงฮะการเลือกคนกับเลือกพรรคมันเห็นชัดเจนมันแล้วมันแตกต่างกันมากในการเลือกตั้งครั้งนี้
ก็ก่อนอื่นต้องพูดภาพรวมก่อนนะคะภาพรวมเนี่ยถึงแม้ว่าคนจะเป็นยังไงนะคะแต่ว่า
ครับ ครับ
จะเห็นว่าภาพของการเลือกพรรคอะค่ะพรรคก้าวไกลเนี่ยค่ะในหลายๆเขตแม้กระทั่งในบุรีรัมย์เมื่อกี้เองเราก็เห็นว่าการเลือกพรรคนั้นพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ที่1นะคะหรือว่าถ้าไม่ได้ที่1เนี่ยในหลายที่ในอีสานค่ะมา1ใน3ติด
ครับ
top 3ตลอดนะคะคือพรรคนี่คือกระแสของพรรคก้าวไกลการมีบัตรเลือกตั้ง2ใบเนี่ยนะคะมันทำให้ประชาชนมีพื้นที่ ได้มากขึ้นจะเรียกว่ามันถูกกับธรรมชาติของการเมืองบ้านเราก็ได้นะคะคือใบเนี่ยเลือกอาจจะเลือกคนที่ตัวเองชอบซึ่งอาจจะอยู่พรรคที่อาจจะ ไม่ถูกใจตัวเองแต่ว่าพอเลือกพรรคเนี่ยประชาชนเลือกพรรคที่เขาต้องการให้ทิศทางประเทศมันเปลี่ยนในภาพรวมจริงๆนะคะก็อย่างที่เห็นว่า กลายเป็นว่าประชาชนเลือกพรรคที่มีนโยบายค่ะที่เน้นการเปลี่ยนแปลงอย่างเรียกว่าจะเรียกว่ารุนแรงก็ได้มั้ยแต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ แทบจะทุกด้านนะคะ ของประเทศนะคะดังนั้น บัตรเลือกตั้ง2ใบเนี่ยมันช่วยทำให้ คนไทยเนี่ยมีทางเลือกมากขึ้นนะคะแล้วมันก็สะท้อนออกมาในเรื่องของผลการเลือกตั้งนะคะถึงแม้ว่าถึงเขตบ้านใหญ่จะได้นะคะเมืองหลวงจะได้แต่ว่า เป็น ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยไม่ได้แต่ว่าอย่าลืมนะคะเชียงใหม่แตกไปแล้วตัวเองเป็นคนเชียงใหม่นะคะ
ครับ
เมืองหลวงเพื่อไทยเนี่ยแตกแล้วนะคะ มันแสดงว่าการเมืองแบบบ้านใหญ่มันไม่ได้ผูกขาดโดยพรรคใดพรรคหนึ่งอีกต่อไปค่ะคนดูนโยบายคนดู การเมืองที่แบบที่ไม่ใช่ใครเป็นเจ้าของค่ะที่ประชาชนเป็นเจ้าของมากกว่า
ครับผม
ค่ะ
อาจารย์ครับอาจารย์ประเทืองครับมองประเด็นนี้ยังไงครับว่าเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลหลังจากนี้ ผู้ที่มีเสียงข้างมากกับเสียงข้างน้อยมันมีโอกาสไหมว่าตอนนี้เดี๋ยวเสียงข้างน้อยจะมีการจัดตั้งรัฐบาลได้หรือตอนนี้เป็นทิศทางของพรรคน่าจะเป็นเสียงข้างมากสามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้อาจารย์
ก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตขอเสริมประเด็นของอาจารย์เพ็งกมลเมื่อกี้ก่อนนะครับ
ครับ
มันมีประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คือในของจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มันมีข้อค้นพบว่า กระแสคนกับกระแสพรรคเนี่ยนะครับกระแสอะไรสำคัญมากกว่า นะครับคือในการเลือกตั้งช่วงหลังเนี่ยนะครับกระแสพรรคเนี่ยนะครับมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นในจังหวัดอุบลเนี่ยนะครับเขตที่1นะครับในการเลือกตั้งเมื่อวานนะครับก็ปรากฏว่ากระแสของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะ ขึ้นมาสูสีนะครับกับกระแสของพรรคเพื่อไทยนะครับถึงแม้ว่า กระแสของคุณวรสิทธิ์ กานตินันท์นะครับ จะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่มานานนะครับแต่ว่าก็ปรากฏว่า พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับก็สามารถจะทำคะแนนขึ้นมาสูสีนะครับรวมทั้งในเขตพื้นที่อื่นๆด้วยนะครับนั่นแสดงว่ากระแสพรรคเนี่ยนะครับมันมีส่วนสำคัญ นะครับที่ทำให้ผู้สมัครคนนั้นเนี่ยนะครับชนะการเลือกตั้งได้นะครับ
ครับผมก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับพอสมควรนะฮะอาจารย์เอาประเด็นสุดท้ายแล้วกันนะครับเวลาเราสั้นๆแล้วอาจารย์ขอคนละไม่เกิน1นาที เรื่องของหลังจากนี้การรับรองผลจะเป็นอย่างไรและก็ทิศทางเราน่าจะเห็นรูปหน้าค่าตาของครม.ชุดใหม่ในช่วงไหนยังไงบ้างอาจารย์ อาจารย์เพียงกมลก่อนนะ
ก็ ตอนนี้นะคะความเป็นไปได้ทางการเมืองอันนี้เราไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งอุบัติเหตุทางการเมืองจะเกิดไหม
ครับ ครับ
ในประเด็นที่เราลุ้นของคุณพิธานอยู่นะคะ
ครับ
อันที่สองคือ เราก็ต้องดูค่ะว่า ขั้วอำนาจเดิมหรือว่ารัฐบาลเดิมเนี่ยเขาจะทำยังไงแต่ว่าในความเห็นส่วนตัวเนี่ยนะคะรัฐบาลเสียงข้างน้อยน่าจะเป็นไปได้ยาก
ครับ
นะคะเพียงแต่ว่าเพื่อไทยกับก้าวไกลจะจับมือกับใครเท่านั้นแหละนะคะอันนี้อันที่สองนะคะอันที่สามเงื่อนเวลาค่ะบางทีการทิ้งเงื่อนเวลาว่ากกตเนี่ยกว่าจะรับรองผลเลือกตั้งก็คือ60วันใช่ไหมคะไอ้ช่วง60วันเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะในการเมืองไทยนะคะก็ต้องจับตาแต่สิ่งที่แน่ๆคือ
ครับ ครับ
ประเทศไทยเปลี่ยนแน่นอนค่ะ
ครับผมอาจารย์ประเทืองครับสุดท้ายฮะ
ผมมีประเด็นนะครับ <coughs> ในภาคอีสานตอนใต้นะครับก็คือมีประเด็นว่า ในเรื่องของการผูกขาดทางการเมืองเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆละ นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการผูกขาดโดยกลุ่มหรือว่าตระกูลหรือว่าบ้านใหญ่นะครับจะทำได้ยากขึ้นเรื่อยๆละ นะครับโดยเฉพาะในจังหวัดอุบลราชธานีเองนะครับ ทีนี้นะครับในการเลือกตั้งรอบนี้นะครับมันสะท้อนให้เห็นว่าแต่ละพรรคการเมืองเนี่ยนะครับต้องมีการปรับตัว
ครับ
นะครับการปรับตัวที่ว่าคือต้องปรับตัวเข้าหากระแสระบอบประชาธิปไตยนะครับแนวคิดแบบเดิมหรือว่าการทำการเมืองแบบเดิมๆเนี่ยนะครับมันจะไม่ประสบความสำเร็จต่อไปแล้ว
ครับ
นะครับโลกยุคใหม่เป็นโลกของการเปลี่ยนแปลงนะครับโลกยุคใหม่เป็นโลกของระบอบประชาธิปไตยนะครับฉะนั้นถ้าพรรคอยากจะได้คะแนนนิยมจากประชาชนเนี่ยนะครับจะต้องปรับตัวนะครับให้มันสอดคล้องกับความต้องการของประชาชนนั่นก็คือ กระแสประชาธิปไตยนะครับสังคมมันไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงกระแสของการเปลี่ยนแปลงได้นะครับโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนะครับที่มันมีกระแสการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะครับซึ่งคนมีอำนาจนะครับต้องรับฟังนะครับกระแสการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นนะครับซึ่งก็สะท้อนแล้วนะครับผ่านการเลือกตั้งในรอบนี้นะครับ
ครับผมหลังจากนี้การรับรองผลต้องรอติดตามจากทางกกต.นั่นเองแต่นี่คือบทสนทนาการคุยกันในมุมมองของนักวิชาการว่าผลการเลือกตั้งออกมาเป็นอย่างไรวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะครับ